เรามาดู m v ็มวีดิซ่าล็อบสตาร์กันดีกว่าดีไหมครับตื่นเต้นตื่นเต้น,นได้ <Okay. S 2> ไเลยโอเคมาโอ้โหนี่แสก็มาเลย

ชุดเทม่าไม่า์คนไทยหมดเลยเหรอจะเที้ยผู้หญิงสาวสองก็เป็นคนไทยหมดเลยนนะ่ D K K 我也是，你说他好，对、oh. yeah. oh>，很美啊。嗯，你看。你穿这个帅吗？

โอ้โหเก่งมากเขาเ,เ,เ,เป็นเป็นรูปดาวตอนนี้กี่วิวแล้วครับัห้5ชั่วโมง9ล้านวิวแล้ว ตอนนี้ติดเทรนอนั่งหิ้วด้วยสุดยอดมากเลยเก่งมากต้องบอกว่าพี่ลุงดูกี่รอบแล้วโอ้โหน่าไม่ทวนเลยพอตื่นขึ้นมาพอเราเรารอตั้งแต่เมื่อคืนแล้วไงพอเราตื่นขึ้นมาปุ๊บเราก็รีบเปิดเลยใช่แล้วก็บนอยู่อย่างนั้นอ่ะเปิดไปออกกําลังกายไปด้วยแลก็คนละล้านวิวล้วใช่กินเตอร์ดูกี่รอบแล้วครับอุ้ยดูหลายรอบมากค่ะคือแบบว่าเอ็มวีดีมากเลยใช่มันภูมิใจอ่ะเนาะเพราะว่ามันเห็นเป็นคนไทย ใช่เห็นแบบว่ายาวล่าใน MV เห็นแบบคนไทยใน MV อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องก็ในเนื้อเพลงก็กล่าวถึงแบบว่าแบบแบงคอกแบงคอกอะไรอย่างเงี้ยโซฟิดตี้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยรู้สึกคนลุกน้องคนใจอ่ะคนไทยด้วยกันเองโปรโมชั่นอลังการมากคัใช่ใช่ใช่ใใดคือแบบ มันมีความแบบอวากาศด้วยมีความล็อกด้วยมีความเราไม่เคยริซ่าลูกนี้เนาะใช่ไม่เคยเลยใช่ไหมครับเขาฉีกกดทุกครั้งของเขาอ่ะใช่เซอร์ไพรส์รเราตลอดเลยอันนี้ผมดูครั้งแรกเป็นสองนาทีสี่สิบแปดวีที่แบบพลาดไปในสักโคนจริงๆอยากให้ยาวสักสิบกวนาทีนะอาจจะถ่ายพี่เยาวราชจากสามวันเป็นอาทิตย์หนึ่ง ดูแล้วเพื่อนน่ะคุณสัญญาสัญญานะขนาดว่าดูหลายรอบแล้วยังมาดูอีกรอบก็ยังว้าวจริงจริงดูรอบเดียวเก็บไม่ครบนะเพราะมันไหวมากจริงจริงจริงแล้วก็เดี๋ยวต้องไปฟังเนื้อหาด้วยเพราะเนื้อหาเพลงเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยอืมใช่นเตอร์เต้นได้ยังครับหยบไปฝึกเลยค่ะลองร้องสแตนเอ้ยร้องงี้ร้องไทยต้องดีดดีกีตาร์ดีกีตาร์โอเคยอดครับคนไทยเราสุดยอดครับเก่งมาก 有道光盘吗？